สยามเรือเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานอย่าเสียชื่อเสียเสียงก็แล้วกันนี่เมื่อว่าสาวคำปิวกับทีมงานคำปิวแล้วออกลงหรือเปล่าตัวเดียวกันใช่ไหมจากทีมงานดอนมดแดงอุบลราชธานีหัวพายพายให้จังหวะหัวพายพายแล้วจะเปิดให้จังหวะปัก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 อีกทีนึงสาวคำปิวสาวคำปิวจะลิ้วลู่ลมหรือไม่ในเมื่อว่าเจอกับเพชรสยามเพชรสยามจากอำเภอตระการพืชผลคนบ้าเรือพันกับดาจะหนีได้ไม่ได้
จากนี้ได้หรือไม่ได้คอยดูกันต่อไปครับ3 ปีต่อมาร่องน้ำแดงครับร่องน้ำแดงสาวคำปิวจากท่าเมืองทีก็จะแรงขึ้นมาหัวเริ่มจะแผ่วลงไปเล็กน้อยเพชรสยามจากคุณลุงหมู่ห้าร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับหรือหัวจะเริ่มดึงคุณท้ายแล้วจะไปจะพุ่งที่ใส่จี้ออกมายังดูไม่ออกบอกไม่ได้ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้สาวคำปิวก็มาดำเนินแล้วก็พยายามที่จะปล่อยวางเริ่มจะกดพายหงายมือแล้วปล่อยให้สยามปล่อยให้เพชรสยามตีจะแรงขึ้นมาคนดูไม่ออกดอกไม่ได้แล้วเพชรสยามจากรุ่งหมู่ห้าเท่านั้นตีจะแรงขึ้นมาหัวเริ่มหัวหายมีทันทีขึ้นมาที่ทันได้ไม่ได้คำปิวแล้วออกลงคำปิวสาวคำปิวจะมันก็ปล่อยลงมาเรื่อยๆๆๆแล้วก็อีก3 ปีต่อมาจะเป็นใจโน
แล้วก็ไม่รอช้านะครับสาวคำปิวไงตามเผลอดอนผู้แดงตู้น้ำแดงจากแสงที่แดงจากนี้หรือไม่ที่เพชรสยามนะครับต่างตระการพื้นผลต่างเบียร์ต่างสีต่างดูต่างดันต่างแล้วก็ รูด เข้าเส้นชัย
ผลปรากฏว่าเพชรสยามลูกน้ำเงินจาก ตะการพืชผลเจ้าภาพนะครับนำไป1 คะแนนในรอบแรกครับ ต่อไปเป็นคู่ที่16